เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงช่องทางการถ่ายทอดสดเมื่อเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ประเดิมนัดแรกบนเวทีญี่ปุ่นเจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ปีกความเร็วสูงทีมชาติไทยเตรียมที่จะลุ้นประเดิมลงสนามบนเวทีเจลีกในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกในฤดูกาล 2025 โดยเซเรโซโอซาก้าบุกไปเยือนถิ่นกัมบะโอซาก้าณสนามพานาโซนิกสเตเดียมชูอิตะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของฝั่งทางด้านของเจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์คนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสี่แข้งต่างแดนมากันครบนะฮะเมื่อทีมชาติไทยประกาศรายชื่อเก็บตัว U17 ปีรอบ 3 ในครั้งนี้เมื่องานนี้สมาคมฟุตบอลไทยประกาศรายชื่อ 43 รายชื่อเก็บตัวรอบ 3 โดยที่ 4 แข้งจากลีกต่างแดนอย่างซิวาแบ็กเซชไคบรอสุภริศสุขนินและก็ภูวรพีสิริบุญญากุลมีชื่อร่วมทัพด้วยโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 43 นักฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเก็บตัวรอบที่ 3 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายในฤดูกาล 2025 AFC U17 ปีอาเซียนคัพที่ซาอุดิอาระเบียและหวังวันที่ 3-20 เมษายนโดยมีรายชื่อ 4 แข้งจากลีกต่างแดนซึ่งแข้งจากเกาะอังกฤษนำทัพมาโดย 2 ซิลวาแม็กเซชกองหน้าจากสโมสรแมนยูและไคส์รอกองหลังจากนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยสุภริศสุขนินกองหลังจากสโมสร FC แมชในฝรั่งเศสนะฮะและก็ภูรพีสิริบุญญานนท์ผู้รักษาประตูจากโรงเรียนคาชิมะกันคูเอ็นในญี่ปุ่นที่จะเข้ามาผสมผสานกับแข้งฟอร์มดีจากฟุตบอลกรมพละศึกษา 16 ปีถ้วยก่ออาทิเช่นดนุพลบุภากัปตันทีมปรเมศวร์ละอองดีปริพัฒน์เพชรประโคนและก็ชัยวัฒน์เงินมาในครั้งนี้สำหรับทางด้านของรายชื่อ 43 นักฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูสุวกรพูลผลจากสโมสรหนองบัวพิช FC ปีติกรแปลงไทยสงฆ์จากโรงเรียนสำชัญชลบุรีภูมิรพีสิริบุญญากุลจากโรงเรียนคาชิมะกันคุดเอ็นณัฐกรอัศวพิชยโชติจากสโมสรบุรีรัมย์กิตติทัศน์สืบชาติจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยปิยวัฒน์จงมงคลเสถียรจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นสุภวิทย์ผสมจากโรงเรียนธนบุรีภูริพัฒน์พูลกำลังจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีชัชวรรณสหนันชัยชิดจากสโมสรบุรีรัมย์คนนพจน์อินทสิงห์จากสโมสรฟุตบอล PTT Academy อนุกุลคุ้มวงจากโรงเรียนวัดสุทธิวนารามวัฒนยูนในรัศมีจากสโมสรชลบุรี FC ภูริพัฒน์โพทองจากสโมสรเมืองทองนันอาทันวิสิตตามันจากโรงเรียนสำชัญศรีราชาไคส์บรอจากสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์สุภาวริศสุขดินจากสโมสร FC Match เกื้อกูลเขื่อนเพชรจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ส่วนกองกลางก็จะเป็นดนุพลบุภาจากโรงเรียนสำชัญธนบุรีสรกิจแก้วศรีจากสโมสรบุรีรัมย์สรวิทย์ศรีรางจากสโมสรบุรีรัมย์ผานุพงศ์วันอ่อนจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยผานุพงศ์พบสระใหญ่จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยชัยวัฒน์เงินมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกิติภพนะชีบันดุงจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยก้องทวีปบักกระโทนจากสโมสร PTT ฟุตบอลอะคาเดมี่ทัศดาพรพึ่งกุศลจากโรงเรียนวัดสุทธิวนารามวีรเทพนินมูลชาติจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมและก็วชิรวิทย์คูวงวัฒนเสวรีจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกองหน้าเป็นสิวริสิทธิ์สิทธิทรัพย์จากโรงเรียนสมชัญธนบุรีพานุวิทย์เจยาคมจากสโมสรบุรีรัมย์ปรเมศละอองดีจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน จอมพลหอบุญมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนณัฐกิจโพสีจากสโมสรการท่าเรือทิตินายจงเกษมกรจากสโมสร PTT Academy ศิวกรพรสวรรค์จากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครพีรดาราสวัสดิ์จากนั่งของทางฝั่งโรงเรียนนะฮะทางด้านของสวนกุหลาบภูทเนศสมจิตจากสโมสรการท่าเรือ FC ศิวาแม็กเซจากสโมสรแมนเชสเตอร์ปริพัฒน์เพชรประโคนจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาณัฐพันธ์มีมูซอจากโรงเรียนประทุมคงคาอนุชารูตามจากโรงเรียนประทุมคงคาธีรเทพรัฐาพลจากโรงเรียนสวนกุหลาบโดยทุกคนต้องมารายงานตัวที่อาคาร FA Thailand ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกายกเว้นนักกีฬาที่ติดภารกิจแข่งขันฟุตบอลกรมพละศึกษา 16 ปีกไก่จะตามมาสมทบในวันที่ 23 กุมภาพันธ์และก็เดินทางไปฝึกซ้อมที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองถึงวันที่ 1 มีนาคมและก็จะมีอุ่นเครื่อง 3 นัดเพื่อคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ 28 คนก่อนจะเก็บตัวรอบสุดท้ายต่อไปสำหรับทีมชาติไทย U17 ปีจะมีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องภายใต้การดูแลของอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมและก็เจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยในการแข่งขันรายการดังกล่าวเนี่ยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับซาอุดิอาระเบียที่เป็นเจ้าภาพอุซเบกิสถานและก็จีนในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์น้องๆกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกเปิดรับสมัครสโมสรต่างแดนแข่งขันบอลลีกกันนะเมื่อสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ออกแถลงการประกาศรับสมัครทีมสโมสรต่างแดนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในลีกสูงสุดของประเทศสิงคโปร์รายการสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2025 เพื่อมุ่งหวังเพิ่มทีมเพิ่มแมตช์การแข่งขัน และก็เพิ่มมูลค่าของลีก โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม โดยลีกสูงสุดสิงคโปร์ปัจจุบันมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน 9 ทีม อีกทั้งยังคงไม่ค่อยได้รับความนิยมมากเท่าที่ควร โดยฟุตบอลสมาคมสิงคโปร์ออกแถลงการประกาศรับสมัครทีมสโมสรต่างแดน เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศสิงคโปร์รายการสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2025 โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม และจะมีการประกาศผลในวันที่ 11 เมษายน โดยด้านของคุณสมบัติในสโมสรต่างแดนที่จะเข้าร่วมสโมสรสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกนั้น คือภาพรวมของสโมสรรวมถึงวิสัยทัศน์และก็พันธกิจ โครงสร้างการเป็นเจ้าของและก็การบริหารการจัดการ สนามเหย้าและก็สนามฝึกซ้อม แผนการเงินที่แสดงให้เห็นถึงแหล่งที่มาของรายได้ที่ยั่งยืน เนื่องจากว่าสโมสรต่างแดนจะไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ กลยุทธ์การคัดเลือกผู้เล่นรวมถึงการพัฒนาฟุตบอลหญิงและก็เยาวชน โครงสร้างการฝึกสอนและเทคนิคสำหรับทีมชุดใหญ่ ทีมหญิงและทีมเยาวชน แผนการเข้าถึงชุมชน การมีส่วนร่วมของแฟนๆและก็การตลาด สโมสรต่างแดนที่สนใจจะเข้าร่วมการแข่งขันสิงคโปร์พรีเมียร์ลีก 2025 สามารถส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันผ่านทางช่องทาง Tender #fas.org.sg โดยก่อนหน้านี้สิงคโปร์พรีเมียร์ลีกหรือว่าเรียกกันจนติดปากว่า S League เนี่ยมีทีมจากต่างแดนเคยเข้าร่วมการแข่งขันหลายทีมไม่ว่าจะเป็นอีตอย FC จากฝรั่งเศส DPMM จากบรูไนและก็อาเบเรกนิกาตะจากด้านของฝั่งญี่ปุ่น ในครั้งนี้ก็เคยมีมาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติญี่ปุ่นชุด U20 ปีประกาศเป้าหมายชัดเจนก่อนจะดวลกับทีมชาติไทย วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะ โดยทีมชาติญี่ปุ่นในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่มีคิวลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2025 เพื่อจะคัดเลือก 4 ตัวแทนทวีปเอเชีย ไปทำการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่ประเทศชิลี กับญี่ปุ่นอยู่ร่วมสายกับเกาหลีใต้ไทยและก็ซีเรีย ซึ่งกุนซือใหญ่ของทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ออกมาเปิดเผยเป้าหมายในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้แบบชัดเจนนะ โดยทางด้านของยูโซฟูนาโกชินะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติญี่ปุ่นได้กล่าวบอกว่า ผมคิดว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากตั้งแต่นัดแรกเลย แต่เราจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามี และทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อจะคว้าโควต้าในการแข่งขัน U20 ปีฟุตบอลโลก 2025 ที่ประเทศชิลี ผมคิดว่าผู้เล่นจะเติบโตขึ้นอีกมากจากการแข่งขันเหล่านี้ ทีมนี้ประกอบไปด้วยผู้เล่นจำนวนมากที่พร้อมจะเป็นผู้นำในอนาคตของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นในครั้งนี้ทันทีเลยนะสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน ของฟุตบอลชุด U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบแรกญี่ปุ่นพบไทยในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลา 10:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ